โอ้ยเฮียกูเศร้าว่ะวิวแม่งไม่ดีเลย กดไลค์ให้กูหน่อยนะ เมื่อปลายปีก่อนเนี่ยผมมีความคิดที่อยากจะหาเงินครับ ซึ่งเมื่อผมเนี่ยก็ได้ไปเจอช่องทางหนึ่งในการหาเงิน นั่นก็คือการเปิดบอทฟาร์มใน Roblox บอกบอกบอก โดยผมกับเพื่อนเนี่ยก็เลยนัดกันรวมเงินไปลงทุนครับ ซึ่งอันดับแรกที่เราได้ทำเนี่ยก็คือการไปซื้อคอมครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ปล่อยเช่า เอ้ยไม่ใช่ หมายถึงเช่าคอม เออ โดยเหตุผลที่พวกผมต้องเช่าคอมเนี่ยก็เพราะว่าจะได้เปิดบอทได้หลาย ๆ ตัวนั่นเองครับ ก็คือจะได้เปิดได้หลาย ๆ รหัสนั่นเองนะ ประมาณ สามสิบสี่สิบ รหัสอะ
แล้ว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 พี่จะเปิดอะไรเยอะแยะ
จะได้มีเงินเยอะๆไงควายผมกับเพื่อนเนี่ยก็หาเช่าคอมตาม Facebook นะครับ และมันก็มีอยู่หลายร้านมากๆเลย โดยความต้องการผมกับเพื่อนเนี่ยก็คือ หาอันที่คุ้มที่สุดและถูกที่สุดครับ เอ้ยไม่ไม่เชิงถูกที่สุดดิ แต่เอาแบบว่าคุ้มที่สุดครับ เพราะจะได้คุ้มกับเม็ดเงินเรานะ ทุนจะได้น้อยๆไง และในที่สุดผมกับเพื่อนก็ได้เช่าคอมของคนคนหนึ่งมานะครับ
เออ
เป็นเฮียอะไร พอผมกับเพื่อนได้คอมมาเนี่ยผมก็ได้ลงโปรแกรมนะ เพื่อที่จะได้เตรียมเปิดบอทเกม Roblox นั่นเองครับ สิ่งที่ผมกับเพื่อนเนี่ยขายกันเนี่ยก็คือ รหัสเกม Roblox ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Grand Piece อะไร feel นั้นอะแล้วก็พวกไอเทมในเกมนั่นเองครับ โดยในวันสองวันแรกผมก็ทำการจัดเตรียมอะไรให้เสร็จก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เตรียมเปิดบอทนั่นเอง หลังจากเตรียมโปรแกรมต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยผมกับเพื่อนเนี่ยก็ได้ทำการเปิดบอทนั่นเองครับ นี่ไงไอสัตว์ซึ่งก็มีประมาณเท่าไหร่วะยี่สิบสามสิบรหัสนะ ตอนนั้นเนี่ยกูก็เห็นเม็ดเงินตรงหน้าเลยนะแบบ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ควายมองเฮียอะไร ลืมบอกไปนะครับเม็ดเงินที่พวกผมลงทุนกันไปเนี่ยก็ประมาณเอ่อ ห้าพันบาท ใช่ ห้าพันบาท แต่เป็นคนละครึ่งนะ ผม สองพันห้าร้อย เพื่อน สองพันห้าร้อย เมื่อรหัสต่างๆมันตันเนี่ยผมก็ไปลงขายในเฟซนะครับ ซึ่งทุกอย่างก็ดูเหมือนจะไปด้วยดีใช่ไหมครับ แต่กูขายไม่ออกเลยเว้ยเพื่อน แม่งแบบแม่งขายออกยากมากอะ่ะ แต่ก็สุดท้ายก็ออกหมดนะ
แล้วมึงจะพูดทำเหี้ยอะไรสัตว์ มึงทำกูเสียเวลาเนี่ย
เอ้ยปื้อกูก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจเป็นฉากๆดี
ไม่ไม่ทำกูเสียเวลาหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยกูแบบไม่ยอมแล้วกูโดนมึงมาตลอดเลยอะ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกโวยวายไอ้เฮียเมื่อผมขายของหมดสต็อกนะครับผมก็ได้ทำการเปิดฟาร์มใหม่อีกรอบ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปด้วยดีครับ โดยคอมที่ผมเช่ามาเนี่ยเขามีระยะเวลาใช้แค่ หนึ่ง เดือนนะ ใน หนึ่ง เดือนนั้นเนี่ยผมก็ทำวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยครับ ขายหมดสต็อกก็ฟาร์มใหม่ ขายหมดสต็อกก็ฟาร์มใหม่ ซึ่งมันก็ทำให้ผมเนี่ยได้เงินมา หกเจ็ดพันเลยครับ อันนี้ก็คือแค่กำไรนะครับไม่ได้รวมทุน ชีวิตผมเหมือนกำลังจะสวยหรูครับ แต่ถ้าว่าเงินที่ผมขายได้เนี่ยมันอยู่ใน True Money Wallet ใช่ไหมครับ
จะไปรู้ด้วยอ่ะ
เงินเนี่ยมันก็อยู่ในนั้นประมาณ สี่พัน นะฮะ แต่เหมือนผมเปิด Mastercard ไว้ทำให้โดนดูดเงินไปหมดเลย โดยผมก็ขอให้ทาง True Money Wallet ช่วยแล้ว แต่เขาก็ให้ผมไปแจ้งความอย่างเดียวเลยนะครับ โดยผมก็คิดว่ามันคงเสียเวลาเปล่ากับเงิน สามสี่ พันนั้นคงไม่คุ้มกับผมเท่าไหร่ สุดท้ายผมก็เลยไม่ได้ไปแจ้งความหรืออะไรครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปโจมตี True Money Wallet นะครับ แต่ผมก็อยากรู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมผมถึงโดนดูดเงินได้ โดยธุรกิจอันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ทำต่อมาเป็นหลายเดือนมากเลยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงคลิปสั้นๆก็พอนะครับ คือผมนึกคอนเทนต์ไม่ออกอ่ะ เฮียอย่าลืมกดไลค์กูด้วยนะ เพื่อนๆ ขอร้องนะกดไลค์ให้หน่อย